สวัสดีค่ะ วันนี้ farfalla journey จะนำเสนอ 16 สัญญาณ จากจักรวาลที่เพื่อนๆจะพบเจอก่อนการ reunion ทางกายภาพกับคู่ twin flame หลังจากที่ Divine Masculine เกิดการรับใจ และ union กันทางจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้ว จะมีสัญญาณอะไรบ้างก่อนที่คู่แฝดจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งมาฟังกันเลยค่ะ 1. พบเจอสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีความหมายสื่อถึงคู่แฝดทางจิตวิญญาณ เช่น สัญลักษณ์ infinity สัญลักษณ์หยินหยาง หรือดอกบัวที่เป็นตัวแทนของการตื่นรู้ รวมไปถึงสัตว์คู่ต่างๆ เช่น หงส์คู่ โลมาคู่ เป็นต้น ซึ่งสามารถพบเห็นได้ทั้งจากในความฝัน ในสภาวะสมาธิ รูปถ่ายทางทีวี อินเทอร์เน็ต หรือตามป้ายโฆษณา 2. Angel Number 1111 2222 2020 หรือตัวเลขอื่น ๆ ที่มีความหมายของการกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหลังจากแยกจากกันไปนาน ซึ่งตัวเลขเหล่านั้นจะสื่อถึงความเป็นคู่ เป็นตัวเลขของการเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ และจะพบเจอบ่อยมากกว่า 5-10 ครั้งต่อวัน 3. ความฝัน ทุกความฝันของ twin flame เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงสภาวะต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่ของคู่แฝด ไม่มีคำว่าบังเอิญ และเมื่อคู่แฝดของคุณกำลังจะกลับมา ความฝันนั้นจะเป็นภาพความฝันที่ชัดเจน เมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังสามารถจดจำได้อย่างแม่นยำ โดยในความฝันคุณจะมองเห็น Divine Masculine ยิ้มให้ เดินเข้ามาหาคุณ หรือเดินไปพร้อมๆกับคุณเท่านั้น ไม่ใช่แค่การยืนมองหรือเดินหันหลังจากไป 4. เพลงที่มีความหมายสื่อถึงความรักอันเป็นนิรันดร์ หรือเพลงโปรดของคุณทั้งคู่ ที่บังเอิญได้ยินตามสถานที่ต่างๆ หรือแม้แต่ข้อความตามสื่อต่างๆ ที่แสดงถึงความเชื่อมโยงของคุณทั้งคู่เช่นกัน 5. ชื่อและตัวเลขวันเกิดของฝาแฝดของคุณ ที่ปรากฏบนเนื้อเพลง ชื่อนักร้องบนป้ายโฆษณา บิลใบเสร็จค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือแม้แต่บนแผ่นกระดาษที่ตกหล่นอยู่บนพื้น ที่ยากต่อการสังเกตเห็น แต่คุณกลับมองเห็นได้อย่างชัดเจน 6. พบเจอผู้คนที่มีลักษณะหน้าตา เสื้อผ้าการแต่งตัว เหมือนกับคู่แฝดของคุณมากๆ มานั่งที่ร้านอาหารเดียวกัน เดินสวนทางกับคุณ หรือพบเจอระหว่างที่คุณกำลังเดินทางไปทำงาน 7. พบเห็นรถยนต์บนท้องถนนที่มียี่ห้อ รุ่น สีแบบเดียวกันกับที่คู่แฝดของคุณใช้ ขับผ่านหน้าคุณตลอดทั้งวัน 8. ได้กลิ่นน้ำหอมของคู่แฝดของคุณตามสถานที่ต่างๆ ที่มีผู้คนเดินสวนกันไปมา หรือแม้แต่ในห้องของคุณเองที่ไม่มีใครเลย 9. ภาพความทรงจำเก่าๆของคุณกับคู่แฝดที่ปรากฏขึ้นในหัวทั้งวันโดยที่ไม่สามารถหยุดคิดได้ 10. อาการผีเสื้อบินวนในท้อง ลักษณะอาการคือท้องไส้ปั่นป่วน หรือรู้สึกเสียวแปล๊บบริเวณท้องน้อย มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาตอนเย็นหรือก่อนเข้านอน 11. อาการตื่นเต้น คุณจะรู้สึกตื่นเต้นดีใจ หัวใจเต้นแรงด้วยความยินดี แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษรออยู่ข้างหน้า อาการนี้จะชัดเจนมากเพราะจิตวิญญาณของคุณ เขาสามารถรับรู้ถึงการใกล้เข้ามาของคู่แฝดของคุณได้ค่ะ 12. รู้สึกถูกดึงดูดต่อสถานที่บางแห่งอย่างรุนแรง คุณจะมีความปรารถนาที่จะลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆ และอยากไปสถานที่ที่คุณกับคู่แฝดชอบไป เช่นร้านกาแฟร้านโปรด วัดที่ชอบไปทำบุญด้วยกัน หรือริมชายหาดทะเลที่เคยไปด้วยกันเป็นประจำ 13. ความรู้สึกสมบูรณ์แบบ เป็นความรู้สึกที่คุณพึงพอใจในตนเองมากๆ รู้สึกสงบภายใน ไม่ต้องการการเติมเต็มจากใคร จากภายนอกใดๆ เพราะคุณได้เติมเต็มตัวเองได้เรียบร้อยแล้วอย่างสมบูรณ์ 14. สัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของคู่แฝด คุณจะรู้สึกถึงพลังงานของคู่แฝดที่อยู่รอบๆตัวคุณ เหมือนว่าเขาอยู่ใกล้ๆ ถึงแม้จะมองไม่เห็น แต่ความรู้สึกภายในของคุณจะชัดเจนมากๆ 15. ความคิดเชิงลบหายไปและไม่สนใจคำวิจารณ์ภายนอก คุณจะเลิกเสพข้อมูลลบๆไปโดยปริยาย ไม่มีการตัดสินการกระทำของใคร ไม่โกรธ ไม่อิจฉาริษยา หรือความคิดลบใดๆที่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อน จะหยุดลงทั้งหมด ที่สำคัญคุณจะเลิกวิ่งไล่ล่าหาความสุข แต่จะพอใจในชีวิตของตัวเองณปัจจุบัน 16. การเชื่อมต่อทางโทรจิต คุณจะมีประสบการณ์การเชื่อมต่อทางโทรจิตกับคู่แฝดที่เข้มข้นมากขึ้น โดยให้ลองสังเกตตัวเองในขณะที่เกิดอารมณ์ต่างๆอย่างกระทันหัน เช่น ขณะที่คุณกำลังฟังเพลงอย่างเพลิดเพลิน แต่จู่ๆกลับมีอารมณ์ฉุนเฉียว โกรธอย่างรุนแรง หรือบางครั้งคุณไม่ได้เผชิญปัญหาใดๆ แต่กลับรู้สึกดิ่ง เศร้าลึก บางครั้งถึงขั้นอยากทำร้ายตัวเอง ถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ให้คุณดึงสติ พิจารณาว่านี่ใช่ความรู้สึกของคุณจริงๆไหม แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ หลับตาลง ทำจิตใจให้ผ่อนคลาย คุณจะสามารถสัมผัสได้ถึงความคิดของคู่แฝดของคุณณขณะนั้นได้ค่ะ มันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคู่แฝดของคุณกำลังเผชิญอยู่กับสภาวะเครียดหรือกดดัน ให้คุณนึกถึงหน้าของเขาและส่งความรัก ส่งพลังเชิงบวกไปให้ จะทำให้เขาผ่อนคลายและรู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณก่อนที่คุณจะได้พบเจอกับคู่แฝดทางจิตวิญญาณของคุณ หากเพื่อนๆพบเจอกับสัญญาณเหล่านี้แล้ว หรือมีสัญญาณใดเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ สามารถคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆร่วมทางได้อ่าน เพื่อเป็นข้อมูลและกำลังใจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ และข้อมูลที่เพื่อนๆได้ฟัง ไม่ได้เกิดจากการมโนใดๆ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับตัวของเจ้าของช่องเองทั้งหมด ซึ่งหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ สุดท้ายต้องขออภัยสำหรับเสียงแทรกรบกวนต่างๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง หากชอบคลิปช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ